ดูด่วนทุ่ม 40 ล้าน ทีมชาติไทยแชมป์คิงคัพสร้างพลังบวกลุยเอเชียต้องทำให้ได้ ขณะที่อิชิอิตอบชัดประเด็นธีราทร ปิดท้ายU23 ใช้เกมรุกสยบมองโกเลียเกมแรกเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ช่วงแรกเนี่ยอัปเดตทีมชาติไทยแบบจัดเต็มเลยนะครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมศึกฟุตบอลคิงคัพ ซึ่งจะแข่งขันเกมแรกเนี่ยในวันที่ 4 กันยายนนี้นะครับ 2 ทุ่มเจอกับฟิจิคิงคัพครั้งนี้ไปจัดที่จังหวัดกาญจนบุรีและการเตรียมตัวของเจ้าภาพเนี่ยเขาทำได้ดีมากนะครับอัปเดตเรื่องของสนามเนี่ยสนามก็พร้อมแล้วบรรยากาศดีมากสนามกลีบบัวเนี่ย หญ้าก็เนียนขึ้นเยอะกว่าเดิมบรรยากาศรอบๆอัฒจันทร์ก็ดีขึ้น feel ดีมากพูดง่ายๆนะครับดูจากภาพคือสวยเลยแล้วตอนนี้เนี่ยสนามแห่งนี้นะครับรองรับแฟนบอลได้เต็มถึง 12,000 ที่นั่ง แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปดูในสนามเนี่ยนอกสนามก็มีการติดตั้งจอ LED ขนาดใหญ่ถึง 4 จุด ก็พูดง่ายๆว่า แฟนบอลสามารถมาที่สนามกลีบบัวมากกว่า 12,000 คนไม่จำเป็นต้องดูในสนามอย่างเดียวมาดูนอกสนามก็ได้บรรยากาศพร้อมมากครับตอนนี้สนามกลีบบัว โดยที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเขาทุ่มทุนกับการจัดฟุตบอลคิงคัพหนนี้มากๆนะครับล่าสุดเนี่ยนายแพทย์ประวัติก็เป็นนายกอบจ.เมืองกาญเนี่ยเขาบอกว่า คนกาญเนี่ยตื่นตัวมาก บรรยากาศดีมากการซ้อมวันแรกก็มี แฟนคลับแฟนฟุตบอลชาวไทยมาให้กำลังใจนักเตะไทย แล้วบอกว่า จริงๆเนี่ยอบจ.เนี่ยลงทุนไป40 ล้านในการจัดฟุตบอลคิงคัพหนนี้นอกจากนี้เนี่ยคงจะมีรายได้ทางอ้อมที่มันจะไหลเข้ามาจากผู้คนทั้งประเทศที่จะมาดูฟุตบอลที่จังหวัดกาญจนบุรีเขามั่นใจเลยว่า ฟุตบอลคิงคัพหนนี้เนี่ยจะสร้างมูลค่าและรายได้ให้กับจังหวัดกาญจนบุรีเกิน100 ล้านบาท เป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆทำให้ฟุตบอลในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยและ ในโซนภาคเนี่ย ตื่นตัวตื่นเต้นมากขึ้น เขามั่นใจเลยว่า คิงคัพหนนี้จะเป็นคิงคัพแห่งความทรงจำรอดูเลยนะครับคือบรรยากาศทุกอย่างดีและตอนนี้ทั้งการทุ่มทุนจัดอีเวนต์ต่างๆ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของผลการแข่งขันครับคุณผู้ชมอัปเดตต่อเนื่องอิชิอิแล้วก็นักเตะไทยลงฝึกซ้อมเรียบร้อยนะครับ นักเตะเนี่ยมากันเกือบครบขาดปรเมศที่จะเดินทางมาสมทบในวันนี้นะครับเพราะว่าจูบิโร่เนี่ยแข่งวันอาทิตย์ ฟองก็เดินทางมาวันจันทร์แล้วก็ถึงวันนี้ก็จะฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ส่วนนักเตะตัวหลักๆมากันครบนะครับพี่เจชนาธิปเจ้าเช็คสุประโชคเช็คก็เดินทางกลับจากซัปโปโรตั้งแต่วันศุกร์และวันเสาร์และหลังจบเกมปุ๊บเช็คกลับทันที ไหนจะมีเจริญศักดิ์วงกรที่เป็นคนกลางแล้วก็แฟนคลับมากันเยอะมากเอกนิษฐ์ปัญญานักเตะใหม่อย่างณัฐพงษ์สายริยา มีประตูอย่างปฏิวัติคำไหมทุกคนพร้อมมาก อิชิอิบอกเลยนะครับว่า ทุกครั้งที่เขาเลือกนักเตะเนี่ย เขาจะเลือกนักเตะ คนที่พร้อมที่สุดสำหรับตอนนี้มาแข่งขันคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นดราม่าเรื่องของการเรียกตัวผู้เล่น คนนู้นคนนี้ทำไมไม่ติดอิชิให้เหตุผลชัดเจนว่าคนที่ไม่ติดคือร่างกายไม่พร้อมเขาต้องการนักเตะที่พร้อมที่สุดมาเล่น ในฟุตบอลคิงคัพผลนี้ ส่วนเรื่องของธีราทรบุญมาทันที่ ไม่สมบูรณ์แต่ในฟุตบอลไทยลีกก็ลงเล่นแต่เขาลงเล่นในช่วงท้าย ก็มีหลายคนไปตั้งประเด็นว่าเอ้าพี่อุ้มก็เล่นได้เนี่ยอิชิก็ชัดเจนว่าก็ไปถามสโมสรแล้วกันแต่ธีราทรเนี่ยก็ไม่ได้ลงเล่นเต็มเกมสภาพร่างกายของเขาไม่พร้อมอยู่แล้วก็เลยไม่ถูกเรียกมา อิชิย้ำชัดว่านักเตะที่หลายคน อยากเห็นหลายคนว่าทำไมไม่ติดคือร่างกายเขาไม่พร้อมแต่ผมว่าติดคนเดียวคือธนวัฒน์ <laughs> เนี่ยร่างกายพร้อมมากแต่ก็ดูเหมือนว่าอิชิอิมองว่าเขายังไม่ใช่ตัวเลือกในคิงคัพหนนี้ประมาณนี้นะครับส่วนคู่แข่งที่จะเจออย่างฟิจิเนี่ยอิชิบอกว่าฟิจิเป็นทีมที่พยายามต่อบอลพยายามเล่นบอลและเป็นทีมที่เล่นเกมรับแน่นแน่นอนไม่ว่าทีมชาติไทยเจอใครก็แล้วแต่ ในสถานการณ์ของทีมเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปวิธีการเล่นก็จะเปลี่ยนไปแต่เกมนัดที่เจอกับฟิจิ ทีมชาติไทยจะเน้นการ pressing และเปิดเกมบุกเอาชนะฟิจิและเข้าชิงในศึกฟุตบอลคิงคัพให้ได้เรื่องของอากาศเรื่องของปัญหาต่างๆไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นโฟกัสในสนามได้เต็มที่อิชิยังบอกว่ามาที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย เงียบสงบนักเตะได้มี สมาธิกับการแข่งขันทีมชาติไทยแบบ 100% หลังจากนี้เนี่ยจะติวเข้มแท็กติกมากขึ้นเพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมแรกนะครับ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของอิชิอินะครับส่วนนักเตะไทยอย่างเจริญศักดิ์วงกรเจ้าเท่ก็บอกว่า แน่นอนการเป็นแชมป์เก่า และมาเล่นก็เพื่อต้องการป้องกันแชมป์ไม่ได้ทีมจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสภาพร่างกายทุกคนตอนนี้สมบูรณ์เต็มร้อยที่ผ่านมาก็ลงต่อเนื่อง แท็กติกของโค้ชอิชิอิรู้อยู่แล้วจะต้องเรียนรู้ให้เร็วและพยายามปรับตัวส่วนฟิจิเนี่ย เขาจะมาเล่นแบบรัดกุมแน่ส่วนเราจะต้องเอาชนะให้ได้และชนะให้แฟนบอลและเข้าชิงในวันที่7นี่ ผมว่าเกมสำคัญไม่มีทางเลือกอื่นครับยังไงต้องชนะผมให้มองฟุตบอลคิงคัพหนนี้ที่ไปจัดที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยอิชิอิแล้วก็นักเตะทีมชาติไทยต้องยอมรับช่วงหลังผลงานไม่ดีนะครับผลงานไม่น่าประทับใจ เอาคิงคัพหนเนี่ย มาสร้างพลังบวกไปเติมพลังบวกเยอะๆแล้วก็ เหมือนเป็นการเตรียมทีมเพื่อลุยฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่จะเจอกับไต้หวันทั้ง2เกม2นั้นน่ะสำคัญสุดๆคิงคัพหนนี้ผมรู้สึกว่าเล่นให้ดีเล่นให้สนุกผลการแข่งขันก็ต้องได้ด้วยเพราะมันมีฟีฟ่าแรงกิ้งแต่อยากให้อิชิอิแล้วก็นักเตะทีมชาติไทย กลับมาเล่น ให้มันแบบสนุกอีกครั้งช่วงที่ผ่านมาผมดูทีมชาติไทยเล่นแล้วมันดูอึดอัด ดูยังไงก็ไม่รู้ผมกดดันแต่อยากให้ฟุตบอลคิงคัพหนนี้โดยเฉพาะเกมเจอฟิจิคู่ต่อสู้ที่ยังไม่ได้หนักมากเนี่ย ให้อิชิเขาจัดเต็มไปเลย สำหรับผมเนี่ยมันไม่ต้องลองเลยละทั้งสองนัดจัดเต็มได้เลยเล่นไป4 5 6 และ 7 พัก2วันแล้วเตะรอบชิงหรือ รอบอะไรเนี่ย ผมว่าจัดเต็มไปเลย เตรียมให้พร้อมที่สุดจัดตัวผู้เล่นให้ดีที่สุด2เกมนี้ ให้นักเตะซึมซับแท็กติกมากที่สุดแล้วไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นมันสำคัญ นะครับก็รอดูใช้คิงคัพเนี่ยสร้างความมั่นใจก่อนลุยชิงแชมป์เอเชียซึ่งคือรายการสำคัญที่เราต้องไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายได้ถ้าไปไม่ได้บอกเลยว่าล้มเหลวมากๆก็ติดตามทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลคิงคัพกันนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเกมแรกเจอกับฟิจิ เวลาเนี่ยแข่งขันคือ 2 ทุ่มนะครับ ก็ถ่ายทอดสดหลายช่องทางเลยนะไทยรัฐทีวี BG Sport แล้วก็ True Vision Now รอติดตามรับชมแล้วกัน จากนั้นขยับไปดูทีมชาติไทย U23 กันหน่อยครับคุณผู้ชม U23 ก็จะมีโปรแกรมสำคัญคือฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกนะครับ โดยจะแข่งขันกันที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะคุณผู้ชมจะเริ่มเกมแรกในวันที่ 3 นี้เราจะเจอกับ มองโกเลียก่อน แล้วก็ต่อเนื่องวันที่ 6 และวันที่ 9 U23 ผลนี้สิ่งที่น่าสนใจคือโค้ชวังเรียกนักเตะเกมรุกเข้ามาเสริมเยอะ ผมให้2คนที่จะเป็นแกนหลักสำคัญและจะทำให้แนวรุก U23 เนี่ยมีมิติมากขึ้น คนแรกคือคคนะคำยก น่าจะได้รับบทบาทเป็นกัปตันทีมด้วยคคนะฟอร์มดีกับเมืองทองพอสมควรเลยนะในซีซั่นนี้นะครับเล่นได้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและเวลามาเล่น U23 เนี่ยคคนะมักจะทำผลงานได้ดีอยู่แล้วคคนะบอกเลยว่าตั้งเป้าพาทีมชาติไทย U23 ไปเล่นรอบสุดท้ายได้สถานเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นคณะคำยก อีกหนึ่งคนผมคิดว่าเข้ามาเติมเต็มแน่คือธนกฤษโชติเมืองปักหรือว่าน้องเหนือจากบุรีรัมย์ ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับบุรีรัมย์อย่างต่อเนื่องในช่วงต้นฤดูกาลแล้วก็ผลงานดีนะธนกฤษจะเข้ามาเติมริมเส้น ก็ยืนยันว่าการเล่นข้ามรุ่นเนี่ยไม่ได้เป็นกังวลเลยเขาพร้อมเล่น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาติดทีมชาติไทย U23 ตอนนี้เขาพยายามเต็มที่ทำงานหนักมาก และจะพาทีมชาติไทย U23 ชนะให้ได้ทั้ง3นัดเพื่อไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย U23 น่าดูนะพอมีคณะธนกฤษเข้ามาประสานงานกับยศกรบูรพาประสานงานกับ สิทธามุลล่าพิชิตชัยเสียนกระโทกน่าติดตาม ผมว่าโค้ชวังต้องโชว์ให้เห็นถึงเกมรุกที่ดีและเล่นในบ้านเราไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะนักเตะก็ได้มาแบบเต็มๆเจอกับมองโกเลียเปิดหัวให้สวยนะครับคู่นี้ผมบรรยายด้วยผ่านทาง BG Sport วันที่3กันยายนเวลา 1 ทุ่มครึ่งที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมไปดูกันได้ แล้วก็จากนั้นเกมยากมากคือนัดที่2คือเจอเลบานอน6กันยายน 1 ทุ่มครึ่งก็เชียร์กันแล้วก็เจอกับมาเลเซีย U23 วันที่9กันยายน 1 ทุ่มครึ่ง U23 ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้ เพราะฉะนั้น2รายการนี้ในช่วงเดือนกันยายน FIFA Day เนี่ยมันเป็นรายการที่จะเรียกศรัทธากระแสทีมชาติไทยกลับมาถ้าทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพแล้วก็ U23 เนี่ย คว้า ตั๋วไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเชื่อว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกับบอลไทยเราดูแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้แฟนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยแล้วก็คลิปนี้แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ